สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็มาชวนทำเมนูขนมปังกะทิแบบง่ายๆ สูตรนี้ไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นม และที่สำคัญไม่ต้องนวดให้เมื่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราก็ใช้แป้งขนมปังจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม ผสมกับยีสต์จำนวน ห้า กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม ค่ะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ อีกครึ่งช้อนชาค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันก่อนค่ะเสร็จแล้วก็ทำหลุมตรงกลางไว้ใส่กะทิกันค่ะ สำหรับกะทิที่ใช้นะคะ ก็เป็นหัวกะทิตาอร่อยดีค่ะ หัวกะทิขาวข้นหอมมัน ส่วนตัวก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะ ชั่งมา หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ได้แล้วก็เทผสมลงไปกับแป้งเลยค่ะ ก็ใช้พายคนให้เข้ากันก่อนนะคะค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ จากนี้เราก็จะใส่เนยสดรสจืดลงไปค่ะ จำนวน สามสิบ กรัม ก็ใช้พายคนให้เข้ากันก่อนคร่าวๆค่ะเสร็จแล้วเราก็จะนวดต่อด้วยมือค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ นวดแค่พอให้เนยกับตัวแป้งเขาซึมเข้ากันดีค่ะก็ได้แล้วนะคะ จากนี้เราก็จะคลุมพลาสติกแรปไว้ค่ะ พักแป้งให้ขึ้นฟูเป็นสองเท่า ระยะเวลาคร่าวๆก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ เมื่อแป้งได้ที่แล้วก็จะมากดไล่ลมออกให้หมดนะคะได้แล้วเราก็จะเอามาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆกันเลยค่ะ ก็จะแบ่งทั้งหมด แปด ชิ้นนะคะได้แล้วก็นำมาคลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ เราก็จะดึงให้ผิวหน้าขนมของเราตึงๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งอีกหนึ่งรอบค่ะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็มาขึ้นรูปขนมกันเลยค่ะ ก็นำมารีดไล่ฟองอากาศออกให้หมดก่อนนะคะ จากนี้ก็ตัดแป้งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันค่ะ ก็นำมาขึ้นรูปให้เป็นก้อนกลมๆอีกเช่นเคยค่ะ ก็ดึงให้ผิวขนมของเราตึงๆนะคะ เวลาอบออกมาแล้วหน้าขนมของเราจะได้เนียนๆค่ะ ก็ได้แล้วทั้งหมด สาม ลูกนะคะ จากนี้ก็นำมาเรียงใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ วันนี้พิมพ์ที่ใช้เราก็ใช้เป็นถ้วยฟอยล์ขนาด สี่ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราขึ้นรูปแป้งจนครบทุกก้อนแล้ว จากนี้เราก็จะคลุมแล้วก็พักแป้งไว้ให้ขึ้นฟูค่ะ ระยะเวลาคร่าวๆก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ ก็พักแป้งจนได้ที่แล้วนะคะ จากนี้เราก็จะโรยตกแต่งหน้าขนมสักเล็กน้อยค่ะ ก็ใช้เป็นแป้งขนมปังค่ะ โรยผ่านตะแกรงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราจะอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสบนล่างเป็นเวลา สิบห้าถึงสิบแปด นาทีค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของเตาเพื่อนๆแต่ละคนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขนมปังของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ส่วนตัวก็โรยน้ำตาลโดนัทเพิ่มไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ความหวานนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวเนื้อขนมปังกะทิของเราก็มีความฟูนุ่มไม่ต่างจากสูตรที่ใส่นมเลยนะคะ รสชาติหวานหน่อยๆ เหมาะกับทานคู่กับชากาแฟมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวานนะคะ ที่ทำทานเองได้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เปิดใจนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ